อ๋อไม่ต้องอยากให้แน่นเอาความลงไปเลย
ไม่ไม่นี่ยาย
ความลงไปเลย
ยาย
นี่อ่ะ
กินน้ำยางไม่กิน
ยัดอ้อยนั่น อ่าได้แล้วลงได้แล้วได้ยัดกลางกลางที่ยัดกลางกลางที่ที่เลี้ยงมันยัดก้ามุมลงยัดไปตึ้งมุมเลยไอ้ที่เลี้ยงมาให้ตึ้งมุมเลยมันไม่เหมือนกันบาไม่เหมือน แบบมันจะยัดหลักไร ไอ้ตึ้งมุมลงไปตึ้งมุมตีมุมไม่ใกล้ตึ้งเลยของเนี่ยจุกเข้าไปนิดเดียวโอ้นิดเดียว
ร้อนไม่ขึ้น
เออตามใจไม่ได้ป้องไม่ป้องไปว่ากันทีหลัง อ๋อตามเลยตามเลยตามเลยตามดักเลย ตามเลยคนละสามเป็นอันได้แล้วนะได้แล้วด้วยแล้วอ่าด้วยแล้ว อ่าถึงนู้นด้วยแล้วเออด้วยแล้ว ด้วยแล้วทำไปด้วยด้วยพอได้คนละสามเป็นแต่เดี๋ยวหยกขึ้นเลย
ครับแม่ตา
ไปกลางล่าง นะคนที่ทำตรงนี้ไปกลางล่าง
<laughs> แต่ลักจังเลยก็ไม่ครีม <laughs> อัดไหม
เลี้ยง
หยัดไหมเร็ว
ฮะได้ลงได้ได้ได้
แต่ครีมหยัดไหม ไป
อ่า อ่า
สวยไหม
เออ เยี่ยม
ของแม่บูมสวยไหม
ไว้กู
ไหนนั่นแอน จุบน้ำลูกจุบน้ำก่อนจุบน้ำก่อนแม่มันติดและกันมันติด ไหนแซมลูกความลงดิความดิความลูกความ
จามันกูมา
ต่อไปจะเป็นของแม่ว่า
ความไปนะ
เอาไม่ออก
ก็ไม่ออก
เอาไม่ออกก็ไม่ว่าเอาไม่ออก
ออก
เอาไม่เดินเลย
อ่าสวยไหมคะ
สวย
ดูต้องให้คุณยายบอกคุณยายด้วยไหม
จะได้จะได้ไหม
ใจได้ ใจได้นี่ก็ไม่กุ้งเลยตำไปถึงไหนเลย
เอา
ใหญ่เนื้อไม่แรงใหญ่
ไม่ต้องแย่แรงๆไม่ต้องแย่แรงๆเอาได้เลยกองเตอร์
ใหญ่ คนเนี้ยใหญ่
เอามาเลยเอามาเลยเอามา
เลี้ยว
โอ้ย
ต้อง
ยังเหลืออันหนึ่งสุดท้าย
ต่อเดียวก้นเทวาไปล่าได้แล้วอัน แต่เดี๋ยวมาใส่ตุ้งอีกอีกตีแล้วนะ
ค่ะ
เอา
น้องไม่เหลือหล่น
หาแต่ปลอมเลย
ร้อนมือจังหูเหลียวอันนี้ลาวยา นะ
ทำกับไฟนะคะไม่ได้ทำน้ำ